พระเสาร์ 7 เป็นตนุเศษ พระเสาร์ 7 เป็นตนุเศษ เป็นคนที่มีความหนักแน่นมั่นคง ช้าแต่แน่นอน มีความอดทนพยายามสูง มุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว มีความหวังระยะยาว อดทนต่อการรอคอย แม้นยากลำบากและยาวนานก็ไม่ย่อย่นท้อถอย มีความยึดมั่นเด็ดเดี่ยวไม่เปลี่ยนแปลง คิดการสิ่งใดก็จะทบทวนอีกไตร่ตรอง จึงทำให้การตัดสินใจช้า มีความมานะพยายามต่อเนื่องสม่ำเสมอ คงทนต่อสภาวะความลำบากความทุกข์ยากและความกดดันได้ดีทุกสถานการณ์ รักความสงบใจเย็นไม่หวั่นไหว ชอบแยกตัวสันโดษ เยือกเย็น เคร่งขรึม ซ่อนความรู้สึกได้ดีเยี่ยม พยายามหลบเลี่ยงสังคม มีเพื่อนน้อยแต่เป็นเพื่อนตาย มีความเข้าใจช้าแต่จดจำแม่นลึกซึ้ง เก็บความลับดีเยี่ยม ชอบถ่อมตน พอใจในสิ่งที่ตนมี ไม่ชอบเอารัดเอาเปรียบ แต่ไม่ยอมเสียเปรียบ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆ มีความเชื่อมั่นตนเองสูง ขี้ระแวง สงสัย ไม่ไว้ใจใครง่ายๆ ไม่ง้อใคร ไม่ชอบทำการสิ่งใด ที่ต้องหวังผลตอบแทนแน่นอน แม้นได้น้อยก็พอใจ ตระหนี่ถี่ถ้วนในทรัพย์และการใช้จ่าย ไม่ชอบความหรูหรา ความอึกทึกคึกโครม นิยมของเก่า จารีตประเพณีเก่า มีความคิดเพื่อตนเพื่อตัวเองก่อนสิ่งอื่น รักครอบครัว ยอมลำบากทุกอย่างเพื่อครอบครัว
Heng Heng channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้กรุณาติดตามช่อง ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้รับชมทุกท่านเทอญ